สวัสดีครับ ครับผม ปิ้งหมูปิ้งหมูมีข้าวแลงครับผม บ่ได้หมัก ยังไงเลยครับเกลือกับผงนัว สองอย่าง <coughs> ปิ้งหมูกินข้าว ข้าวแลงครับผม ฟาโล ฟาโลไปไหนมา นั่งลงเลย นั่งลง มันจะไปไหน ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่ง นั่งลง นั่งลง นู่นรอ ดูนั่งลงเดี๋ยวนั่งลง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 เดี๋ยว นั่งลงนั่งลงนี่แหละ เออนี่ไงดูกล้องด้วย ดูกล้องด้วย ดูกล้องด้วย มันจะกินอะไรกินหมูปิ้งเหรอลูก มีกินหมูปิ้งเหรอ อืม ยังไม่สุกเลย กินหมูปิ้งเหรอ นั่งรอเลย